จะเล็กแก่ไม่สำคัญ ขอให้เป็นหัวมันที่งามๆก็พอ สอสมปิ สวัสดีจ้ะ นาน เป็นยังไง ใบขับขี่ โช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  โช แบบนี้ก็โอเคอยู่ครับนี่ เนี่ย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  อืม อู้อันนี้บ่สับ มันน้อยครับมันน้อย มารับชมพลัง ของเสียมใหม่ บักโส เออเฮ้ยเกือบ จังหวะมันได้นะครับ อืม นั่น มองมนใจเท เหมือนแลเห็นเดือน โอ้เดือนยังเคลื่อน แม่นมันเสียงมัน เจ้าว่า โอ้โหย ปาดสอง ไม่ว่าแม่นอันเดียว มันอยู่ในเอกใต้เหือไผ่นะครับเนี่ย บรรยากาศมันเป็นอึมครึมอึมครึมไปจังหน่อยครับ อย่าว่าบักสอเด้อครับเนี่ย เฮ้ยบื้อบื้อบื้อ งามจ้ะงาม สวยๆเลยเนี่ย เนี่ย นี่ครับกิ่งยัง กิ่งลงนี่นะ อีหลี งามบ่ จุ๊บ นี่นี่ โอ้ยครับ เฮ้ย เนี่ย อืม กลางจางลงนี่แหละครับ รู้จักกลางจางไหม กลางจางกูดูกี่ดี นั่นน่ะ กูน่ะ อุ้ย อืม อืม นั่น สองสาม สี่ เอาสี่อันพอ พี่อันหนึ่งก็ลืม <laughs> อันที่ห้า เสียงนกเขากรู มันขันจะกรูจะกรู โอ้ย จะได้การนี้ครับเนี่ย จุ่มเนี้ย จุ่มบริคู่ งัดขึ้นมาเบิ่งก่อนนะ โอ้โห เอ้ยเอเลยครับเอเลย เอเลยเลยนะเนี่ย เจอกันสิคักแล้วท่านผู้ชมเลย สี่ห้า งามคัก อานุภาพร้ายแรง เสียมไม่เจ้าหูบอ <laughs> พูดนะอีกแล้วอีกแล้ว ยังบ่เบิดเด้อครับนี่ ไล่มองเก้านี่ละไปเนี่ย โอ้โหพี่เสียดนะ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดกับหากไม้ดีครับ มันเข้ามาในหากไม้นะ เลี้ยงของเลี้ยง จักหัวน้อยนี่เนาะ สับหากไม้คือหัวไม้อีก อืม นั่น เจ้ายากับข่อยบาด เจ้าจะห้าว อืม พุ่นน่ะ อีกสามอยู่นี่ เฮ้ย มีอีกอยู่บ่ เนี่ยเนี่ยไปเนี่ย นั่นลงอีกแล้ว ลงอีกแล้วจ้า อีกกี่หัวครับ กี่หัวเอ่ย งัดอีกแล้ว เนี่ย บึ๊บพุ่นน่ะ โอ้ย ลุกดีลุกดี จุ่มเลยสองสามสี่ ลงอีกแล้วนี่ พุ่นน่ะ งัดเอาลวดงานนี้ สดเสครับสดเส เนี่ย แม่นบ่นี่จะว่า จักหัว จงถามว่ากี่หัว พุ่นน่ะ เอเร่บ่ เอเร่บ่ครับงานนี้ อืม พุ่นน่ะ โอ้ยมันนี่จุ่มดีครับเด้อครับเด้อ สามสี่นี่ก็ได้ มันก็สิมีจังหวะแบบ ขุดตามหนายไล่หนายนี่ครับ นะหัวมัน บางทีก็ไปจับ โอ้ย อือ ปลูกครับซุมนี้ โอ้ยเกือบสับ แล้วก็เบิ่งทีละ พูดละ งามๆเลยสอง ขาดมันสิบ่สับครับ พูดนะ อุดซาวไปดินี่ โอ้ยครับน้อยบด อยากเกิดมาจนโทษคนอย่างเรา รักเขาจนเสือ เลยกราบต้องเจอแต่หัวมันแสง ลำมันครับลำมัน ลำมันเลย เอาโช สับหยัง เพราะว่าแม่นอันนึงเลยอยู่นี่ นั่น เนี่ย ลงหัวดีก็เป็นตะเสาะแสะอยู่ ครับเนาะ ท่านผู้ชม ไอ้เจ้า สับบ่ มาจะสับไหม อุ้ยทางใต้ก็มีไหม โอ้ทางใต้สับ นี่ ต่อไปเลย จักจริง โอ้ลูกเพิ่น มีทุกไซส์ให้เลือกสรร ข้อยจะเอาสิ หัวพี่ นี่ โอล่ามาแล้วบัด โอล่ามาแล้วจ้ะ เดี๋ยว อหย่างจังใดเนาะบัด มาแต่ไสเนี่ย อันนี้ก็ติ้งหนึงบัด โอ้ย มีทุกแบบ อื้อหือ โอ้มันเสียง คันหัวใหญ่ คันหัวสำแขนนี่ข้อยว่าข้อยเต็มกระตาแล้วป่านนี้ ตุกคักไหมนี่ งัดอย่างเดียว เออซ้ำนี่ก็ได้การอยู่นี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย งามอยู่ครับนี่ อืม รักเขาจนเสือ นั่น ลงอีกแล้วครับ คืออยู่ดิ พุ่นต่อเข้าไปในก็มี อืม คือเป็นยังตึงๆอยู่ จะบื้อจะบึ้มว่ะ นั่น งัด งัดงานนี้ ไล่เข้าไป ตามเข้าไป นั่นนั่นนั่นเกือบครับ หัวใหญ่พร้อม ว้า สองเราอยู่นี่ พี่บ่มันร่วมกันที่พี่บ่ อ่า ไปเจ้า ก็ดึงเสียงบ่ขึ้น อ๋อ โอ้ย มาเพื่อน ลำนะ ไม่ นี่ เห็นไหม อืม หนึ่ง หนึ่ง สอง ติงลิงติงลิงติงลิงติง ติงนี่ไหม มันอยู่กับหากอันนี้ไหม หากอีหยัง บ้านท่านผู้ชมเอื้อนหากหยัง อันอุยุอัญญะดำๆนี่นะนี่ มันมุดเข้าไปอยู่ในใต้ มันต้องงัดเข้ามาเป็นก้อน นั่นเนี่ยมาหา อืม ใช่หรอ เอ้า เสีย มีหัวอยู่บ่ โอ้นี่โอ้ เคเคเค นี่หัวหนึ่ง จึกลึกจึกลึกอยู่ นั่น อ่า ยาว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ติ๊กหนึ่ง น่าใช่ใช่ใช่ <laughs> เจ็บเจ็บ เจ็บได้ทำของหวาน อ่า อันนี้เป็นยังไงเนี่ย แค่บนอุ้ย ต้องรุ่นนี้ครับเนี่ย กลมเลยเนี่ย ยายพี่มองพระน้องนะ เขาชอบยัง ยังวะ เพราะว่าคนหลอน เอ้ยหัวดี จ้า อี นาน ขึ้นมาเครื่องใสครับบัน สรุปผลงานมือนี้ครับท่านผู้ชมนี่ครับ มันแซงสอ มือนี้หัวแบบ กำลังพอดีนะครับเด้อนี่ จะน้อยก็บ่น้อย จะใหญ่เกินไปก็บ่ใหญ่เกินไปนะครับเด้อ โอเคอยู่ครับมื้อนี้ก็ถือว่ามันงามอยู่ครับผม เนี่ยกลมๆนะครับเด้อ จังเจอกันคลิปต่อไปครับ จังเจอกันคลิปต่อไปนะครับเด้อขอบคุญขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมบักซอ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ